สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำ Honda City นะคะคันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะทุกท่านราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเกียร์ออโต้นะคะราคานี้เป็นราคามิตรภาพด้วยนะคะทุกท่านเครื่องเกียร์นิ่มๆนะคะสมบูรณ์ดีสภาพโดยรวมนะคะสวยๆพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะภาษีพรบเต็มค่ะมีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคานี้นะคะทุกท่านสามารถต่อรองกันได้ด้วยนะคะรถสวยพร้อมใช้นะคะเครื่องเกียร์นิ่มๆนะคะกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะขึ้นลงครบแผงประตูสวยๆภายในเรียบหรูดูดีนะคะทุกท่านคอนโซลหน้าเดิมๆค่ะ เครื่องนิ่งๆนะคะวิ่งทางไกลสบายเลยนะคะเครื่องเกียร์โอเคเลยนะคะทุกท่านสภาพโดยรวมนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะถูกใจคันนี้โทรสายตรงไปได้เลยนะคะตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะทุกท่านสามารถโทรหาเจ้าของรถได้โดยตรงเลยค่ะติดต่อเจรจาคุยข้อมูลและนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองได้เลยนะคะไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะทุกท่านสายตรงได้เลยถ้าถูกใจนะคะเน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะเพราะว่าจะได้ทดลองขับดูด้วยนะคะว่าถูกใจเราหรือเปล่านั่นเองนะคะทุกท่านเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ